สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมภูอยู่กับรายการกาชาไปเรื่อยเปื่อยวันนี้ เราอยู่กับเกม Blue Archive กับตัวละครที่เราจะมาเปิดวันนี้ก็คือซาโอริชุดเดสนั่นเอง เอาละได้เวลาเปิดลูกรักตัวอวยอีกหนึ่งตัวของเรา ผมมีแค่การันตีเดียว ฉันหวังว่าเธอจะออกมาก่อนนะซาโอริ อย่าเป็นเหมือนกับคุณเบิร์ด ดวงที่ดีต้องมาก่อน3 ครั้งใช่ไหมซาโอริ <laughs> 3 ใบเลยเหรอซาโอริ
私が来ても
ก็จริงอยู่ที่ฉันชอบเลข 3แต่ขอ1
よかったんでしょうか。
ใน 3นี้มีซาโอริก็ยังดี
邪魔だと思いましたら。
ยูกะเหรอ บ้านะฉันจะไม่มี
運動、そして食欲の季節。
อารุ
まさに美食。
ยังเหลืออีก2 ใบยังเหลืออีก2
ご主人様と一緒に
ใบ ผมยังเหลืออีก2
楽しい。
ใบ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私、ご主人様と一緒に試練が怖い時。
ต้องเป็นรูปหัวกะโหลก
や、先生。一緒にグラフィティ書きに行かない？
มากี้ เหลืออีกบางใบซาโอริ
説明や解説が必要なら、
ซาโอริใช่
説明や解説が必要。
yes ซาโอริ <laughs>
アリウス・スクワットの沙織だ。これは
น่าเสียดายจังเลยนะ
任務のために来ている。
ดูเหมือนว่าโชคชะตา
本当だ。
จะนำพาให้เรามาเจอกันซะแล้ว ไม่เหมือนใครบางคนที่เปิดกาชาแล้วได้แค่อาวุธแต่ตัวละครไม่ได้ เฮ้ยฉันแถมให้ก็แล้วกัน ในส่วนของอารุชุดเดรสก็แล้วกัน ฉันมีความสุขซะจริงๆ ให้มันได้อย่างนี้สิอารุ <laughs> โชว์ให้ ช่องแชทได้เห็นโอ้สุดท้ายเลยเหรอ
えへへ、おま、
Let's go let's go
本の中の物語。
อารุชุดเดรส
ゲヘナ学園、給食、ミレニアムサイエンスス。小さいからってなめないで。小さいからってなめないで。ミレニアムサイエンスス。
โอรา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 
説明や解説が必要。いつもより、ちょっと体が軽いかも。涼しいからかな。
ม่วงไปเท่าไหร่1 2 3 4ม่วงสี ไม่เป็นไร อารุ ช่วยออกม่วงได้ไหมออกมาเร็วๆก็ดี จะได้มีชุดไปเปิดในช่วงซัมเมอร์นะ จะเก็บเพชรไว้
ごきげんよう。あ、
เปล่า
こっちの言葉の方がより自然かもです。
ถึงฉันจะดองด่านไว้
はじめまして。
หลายร้อยด่านก็ตามแต่ฉันขี้เกียจฟาร์มนะ <laughs> อารุ ไม่เอานะ ฉันไม่อยากเป็นเหมือนหมอนนั่นน่ะ
白衣の天使があなたを訪ねてきましたよ。
หมอนนั่นที่มันโดนการันตีน่ะฉันไม่อยากเป็น <laughs> ไม่เอานะอารุ เธอออกมาได้แล้ว
ミレニアムサイエンススクール所属、音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、
50 โล
ここに来ました。
นี่เราเปิดมาผ่านมา50โลเองเหรอโอ้ยอารุนะ ช่วยหยิบแฟ้มที่มันเป็นสีม่วงได้ไหม เอานะอารุนะ
ミレニアムサイエンススクール所属、
ต้องการอารุชุดเดรส
音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
คายาโกะ กับมารุตรารุแล้ว อารุณะ สวยงามอารุณะ โชว์ให้คุณเบิร์ดได้เห็นว่าคนดวงดีมันเป็นอย่างไร โอ้ สองใบหลังอีกแล้ว
会えて嬉しい、先生。試練が怖いとき、説明や解説が必要。
มีความสุข
すべての出会いは必然。美食研究会の明かり。説明や解説が必要。バルキューレ警察学校の霧の。じゃーん、ついに
ไก่ยังล่ะ อารุอารุ <laughs> แกงกระต่าย
SRT 特殊学園ラビット招待の風倉萌。
ไม่
浦和花子です。
ให้ตายสิ
これからいろいろとよろしくお願いします。
อีก3 ครั้งจะเป็น100โลสินะ
はい、
ก็1ใน
それはも
3หมายเลข
ういろいろと。
3เลขสวยดีนี่ ถ้าเราอารุ เธอต้องมาก่อนเลข3ถึงจะดี โอ้โห2ใบ ไม่มีอารุก็ไม่ใช่แล้ว
じゃーん、見て見てご主人様、バニー姿のアスナだよ。
<laughs> อาสินะบันนี่
ミレニアムサイエンススクール
ก็ดีใจอยู่หรอก
給食部の風花です。
ดีใจไว้ครับผม
食べたいものがあったらいつでもおっしゃってください。
ทำปืนไงทำปืน มาแล้วอารุ ชุดเรส
あら、今回はどんな依頼？それとも。
説明や解説が必要なら私に任せてください。
เอาละ ตู้ต่อไป ตู้สุดท้ายในแพทนี้ คายโกะ คายโกะ ก็อยากอ่านชื่อว่าคายโกะ อ่านชื่อผิดน้องไม่มา โอ้โห
私が来てもよかったんでしょうか。
ปั๊บปาราปั๊บปารา
邪魔だと思いましたら、
ดัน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 
いつでも
เฮ้ย
おっしゃってください。
คายโกะ ปั๊บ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 นี่ ปั๊บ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 อยู่ใบที่สองเหรอ
別に協力するつもりはないんだけど。子供扱いしないでください。これでも心は変わらず、
ชู
みんなのお姉さんですから。
100โล กับ เราได้กี่ตัววะลืมนับครั้งแรก4เปิดอารุไป2 3 4 5 6 5มั้งประมาณน่าจะ5ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ปั๊บชมพูโอ้ว้าวสคริปต์เลย โอ้ว้าว
ごきげんよ
สคริปโต
う。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
ไม่เอานะ คุณ เบสก็จะมาดูดวงผมไม่ได้ ใช่ไหม เขาจะโกะ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ลายเซ็น สุดเฟี้ยวฟ้าว ใบแรกเลยเหรอ เก๋เฮน่ะ
待たせたわね、先生。
ถือว่าดี
パンデモニウムソサエティの情報部長、京極さつきよ。よろしく。
ซาสกิ
試練が怖い時、苦難に負けそうな時、私が一緒に立ち向かってあげましょう。
นี่มันพิกอัพหรือเปล่าวะ อีก80โรการันตี ตุ้มนึกว่าจะตุ้ม ม่วงหน่อยครับ ไม่ม่วงเว้ย มันต้องเป็นเพราะว่าคุณเบิร์ดแน่นอน
小さいからってなめないで。将来性はものすごいんだから。
เพราะคุณเบิร์ดอยู่ในดิส เลยทำให้ดวงไม่ดี เริ่มฟ้าแล้ว ฉันต้องการสีม่วงอรุณา ฉันไม่ต้องการสีฟ้าอรุณา ฉันต้องการสีม่วงม่วง
浦和花子です。
แฟ้มที่มันออกสีชมพู
これからいろいろと
ไม่ใช่แฟ้มสีฟ้าและสีเหลือง
よろしくお願いしますね。
มันจะออกแบบสีฟ้ามันจะออก
はい、それはも
<laughs> มันจะออกแบบ
ういろいろ。
สีชมพูม่วงๆหน่อย นะอรุณาเลือกให้ดี ที่บ้านอาจารย์มีแมว ต้องใช้สื่ออัญเชิญละ
別に協力するつもりはないんだけど。
ไม่ต้องห่วงนั่นไงแมวออกมาแล้ว
食べ物くれるの？どんなの？どんなやつ？
แล้วทำไมเจ้ายังไม่ออกมาอีกหรือ โดยพลังแห่งแมวไงล่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บไม่ทำไมเราไม่วาดแมว ผมไปแรกเลยล่ะ แต่พลังแห่งแมว
こんにちは。
<laughs> โคดีจีวะ
本の中の物語のように、
สคิปเลย
私たちの物語が始まります。
ประตูเปิดเอง ปั๊บไปนะ ก็ต้องเอ่ยคำนี้แล้วสินะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดี กับการเปิดกาชาด้วยนะครับผม แต่ดูทรงแล้วก็คงไม่ดวงดีเท่ากับผมหรอก ก็ต้องเอ่ยคำว่า บายบายแล้วเจอกัน <laughs>